สำบายดีพี่น้องป้องปายเมื่อสักครู่ทุกคน วันนี้มาพบกับเป้จักกะจ่อยอีกเนาะวันนี้เป้จักกะจ่อยจะพามาเลาะ หาเลาะขุดจิโร่หรือว่า ภาษาไทยก็ฮ้องแมง จิโป้ง จิโป้งนี่แหละ ถ้าชื่อบ่ผิดจิโป้ง ภาษาลาวก็ฮ้องแมงจิโร่ก็มาเลาะให้เลาะหน้าคือเก่ามื้อนี้พี่น้องเอ้ย ว่าสิเกี่ยวเข้าไปมีแต่ฝนตก มีแต่พายุกับพายุจักพายุอันพี่สังมีเบิด เข้ามาก็ได้ บ่ได้เกี่ยวเข้าน้ำพี่น้องเอ้ย มาเลาะหาขุดจิโร่แกงง่ายก่อน แกงใส่หน่อไม้กินตอนง่าย ไปเฮาไปกันเลยเนาะพี่น้อง เห็นควายมันแล้วพี่น้อง นี่ควายจิโร่นี่พี่น้อง ควายกีโป้งกีโป้ง นี่ เห็นควายมันแล้วสิเริ่มขุดเลยบัดนี้ สิเริ่มขุดเลยเนาะพี่น้องเนาะ เด้อพี่น้องเด้อ อาการตอนกลางคืนนี่ สิตื่นพี่น้องเอ้ยมาขุดกลางเว้นแล้วมันเลิกกิโลนี่ เห็นแล้วพี่น้องเห็นแล้ว เห็นแล้วเห็นแล้ว โอ้มาตากล้องมาซูมใกล้ๆดูตากล้อง เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่เห็นบ่ซูมเข้ามาซูมเข้ามาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ได้แล้วได้แล้วตัวหนึ่งแล้วพี่น้อง อึ๊บ เอ๊ ได้ตัวหนึ่งแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ตุ้ยขนาดพี่น้องเอ้ยตัวแม่ซ้ำนี่ คัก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 มันนี่นี่ก็ได้สองสามตัวแล้วไปเลาะต่อ หาเลาะย่างเลาะแถวนี้แหละพี่น้องเอ้ย ลายจิโร่ลายคนขุดกับลายบนขี้เก้าเขาขุดมึงแน่นี่ โอ้มาเจออีกแล้วพี่น้อง เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นแล้วเห็นแล้ว นี่นี่นี่พี่น้องเห็นบ่นี่ หัวจิโร่อันนี้ของห้อง ห้องหัวจิโร่พี่น้อง ไปเคยเห็นเบิ่งเอานี่แหละของห้องหัวจิโร่หัวจิโป้งเด้อพี่น้องเด้อ อยู่บ้านเฮามีหลายอึด จะเริ่มขุดกันเลยแบบนี้ได้ เริ่มขุดเลย มือกองเขามานำนะพี่น้องเนาะ ขุดกันลำบากอยู่เด้พี่น้องเอ้ย เพราะว่าเขาไปขาย สามตัวพันสี่ตัวพันกีบกัน ถือว่าหายากเติบได้จิโร่นี่ได้ จะสู้ไปต่อเขาหลายพี่น้องเอ้ยพอซื้อก็ซื้อรถ ขุดยากนะ มันลึกเนาะ เพื่อสิได้ตัวหนึ่งอะแพงเลย เด้โอ้ย โอ้โอ้โอ้ นี่ได้แล้วพี่น้อง ตัวแม่ซ้ำนี่ นั่นเลยก็เด็กเขาคอก ต่อเลย ตอนนี้เราก็มาพอขวยจิโร่อีกขวยหนึ่งเนาะท่านผู้ชมนี่ นี่นี่ อันนี้เขาฮ้องว่าขวยจิโร่เด้อพี่น้องเด้อใครบ่เคยเห็นเบิ่งเอานี่ ขวยจิโร่หรือขวยจิปุ้ง ขุดเลยเนาะ ลึกพอสมควรเด้อพี่น้องเอ้ย ขวยน้อยๆนี่ก็ลึกได้ ใคร <coughs> ใครบ่เคยขุด จิโร่เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ แบบนี้แหละคันขุดขุดจิโร่ลักษณะมันเด้อ เห็นแล้วพี่น้องเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นตัวมันแล้ว นี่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  เด้อเด้อ นี่พี่น้องเห็นบ่ดำๆมาพี่น้องนี่ นี่ ตัวจิโร่พี่น้อง เดี๋ยวจับออกก่อนเด้อ นี่ โอ้เจ็บเจ็บเจ็บมันเตะขาเห็นไหมพี่น้องมันเตะขานี่ มันเตะเอาขาเตะมือเจ็บเจ็บเจ็บ คือว่าตัวใหญ่เติบเลยพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เราก็ได้หลายเติบแล้วพี่น้องวัตถุดิบเราเนาะ ได้ประมาณ สิบสองตัวแล้วพี่น้องเอ้ย อ่าเลาะเลาะขุดเอา โอ้ยสิเต้นออกแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไปแล้วพี่น้องไปแล้วไปแล้ว จิโร่ค่อยไปแล้วจิโร่ค่อยไปแล้วโอ้ โอ้ ไข่ง่าของบ่ได้เลยมันสิเต้น และตอนนี้เราก็มาเจออีกหนึ่งขวยพี่น้อง ขวยจิโร่เรามาเจออีกแล้วหนึ่งขวย อ่า โอ้โหคือสิเลิกพี่น้องเอ้ย โอ้มีหักไม้อีกพี่น้อง ลำบากกว่าจะได้จักตัวหนึ่งเด้อ มีหักไม้หักโตอีกโอ้ย เห็นแล้วพี่น้องเห็นแล้ว เห็นตัวมันแล้ว เห็นตัวแล้วพี่น้อง จะจับเอา ได้แล้วพี่น้องสงสัยเป็นตัวผู้ตัวบักใหญ่ มาป้อนลงของเฮา โอเค ไปหาต่อ
ตอนนี้เมื่อยหลายพี่น้องเหงื่อออกเลย อยากกินน้ำก็อยากอยากกินข้าวก็อยากนี่ตอนนี้ ประมาณสิบเอ็ดโมงพี่น้องเอ้ยสิบเอ็ดโมง วันนี้เรามาพอขวดจิโร่อีกขวดหนึ่งแล้วสิขุดเอาสิก่อน
อยู่กลางเดินเลยพี่น้องเอ้ยตัวนี้ มันมันคือสิบ่เลิกปานใด มึงฮูมันสิน้อยพี่น้องมึงฮูมันนี่ ถ้าควายใดมันเป็นแบบฮูเป้าฮูบ่มีขี้ดินตันจะไปขุดเด้อพี่น้องเด้อถ้าผู้ใดอยากไปขุดนะมันสิมีขี้เข็บอยู่ในหั่นนี่เป็นฮูมันเนาะ ต้องหาขุดขวดใหม่ๆควายตัวมันเป้าแล้วไปขุดบ่ได้มันมีขี้เข็บขี้เข็บเข้าไปกินมัน ก็บ่เลิกปานใดเด้อพี่น้องเอ้ยรอยามมีฝนตกที่มันบ่เลิกปานใดนี่เห็นแล้วพี่น้อง โอ้โตโตตัวบ่ใหญ่ปานใดพี่น้องตัวนี้ โอเค ตัวแม่เป็นตัวแม่ อยากสิของเฮา <coughs> หาเลาะตัว เดี๋ยวป่าเดี๋ยวดงพี่น้องเอ้ย หาเลาะป่าเลาะดงเกี่ยวข้าวบ่ได้เกี่ยวมัน และนี่ก็คือผลงานของจักกะจ้อยพี่น้อง ไปขุดจิโร่ประมาณชั่วโมงหนึง เอ้ก็ได้หลายเติบได้พี่น้องเอ้ย มันจะเต้นไปแล้วเอาลง ประมาณห้าสิบตัวพี่น้อง ว้าว ประมาณห้าสิบตัว กิโลห้าสิบตัวก็บ่ได้หลายปานใดเด้พี่น้องเอ้ย ประมาณ เกือบชั่วโมงพี่น้องเอ้ยเพื่อสิได้ส่ำนี้ก็ได้ เขาไปขุดมาขายก็สมควรอยู่พี่น้องเอ้ย ขายอันน่ะสี่สิบตัวต่อ สิบพันโอ้ถือว่า ยากเนาะเพื่อสิได้เงินสิบพันก็ตั้งสี่สิบตัว <laughs> เอาคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เนาะ สิใส่จิโร่คั่วกินก่อนบัดนี้